สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกลับมาพบกับรายการ Healthy Friday อีกครั้งครับ ผมเชฟก้องครับ
และลิซ่าลิสานานาค่ะ
ครับ วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์ซ่านะครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก
อืม
หายไปไหนมาเอ่ย
คือติดภารกิจอันใหญ่หลวงมากไปช่วยชาติ
ครับ ไปช่วยชาติ
ในที่นี้คือเลี้ยงดูบุตรเท่านั้นเอง
อ๋อไปเลี้ยงลูกนะค่รับ
<laughs> ใช
มีน้อง
ค่ะ ใช่น้องลูกสาวกำลังซนเลย ตอนนี้ขวบนิดๆแล้วค่ะ
ครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงๆชื่อจริงชื่อลียาน่าแต่ว่าซ่าเรียกว่าลียาก็คือน้องลียานั่นเอง
เลียน่า ครับโอเคครับ
อืม
ก็เมนูสลัดวันนี้เป็นเมนูสำหรับการควบคุมน้ำหนักโดยเฉพาะนะครับ
โอ้ยดีอะซ่าเลยอะเพราะว่าช่วงนี้ยังน้ำหนักเกินอยู่หลังจากที่คลอดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ ยังน้ำหนักเกินอยู่ อ่ะ
เพราะฉะนั้นเมนูพลังงานต่ำหรือที่มาจากสลัดพวกเนี้ย perfect เลยสำหรับซ่า
วันนี้เราจะนำเสนอสลัดในรูปแบบที่แตกต่างออกไป สอง แบบ อย่างแรกก็คือเป็นสลัดเย็น
อื
ส่วนอันที่สองก็จะเป็น warm salad เป็น
ม
basic warm salad เลยนะครับ เอาแบบง่ายที่สุดให้เข้าใจง่ายที่สุดไว้ก่อน เพื่อไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับ
อืม
นะครับเริ่มต้นอย่างแรกเลยเราเริ่มต้นที่โปรตีนนะครับเนื่องจากว่าเป็นสลัดเย็น
เยี่ยมเลยค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาของที่ทำสุกไปทำให้เย็นก่อน
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มจากตัวที่จะต้องใช้เวลานานที่สุด ซึ่งก็คืออกไก่นะครับ
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวเราจะเปิดเขาออกนะครับ เพื่อที่ เวลาทำให้สุกมันจะได้สุกง่ายนะครับ
โอเคค่ะ
เราจะเริ่มต้นกันที่อกไก่ก่อน ครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ season เกลือพริกไทยก่อน
เล็กน้อยเรา season เพื่อรสชาตินิดหน่อย
ใช่ครับ แต่ว่าไม่ได้เค็มจัดนะครับเกลือพริกไทยนะครับพริกไทยหนักนิดนึงได้นะครับ
ค่ะ ใช่ไม่เน้นค่ะจัด อือฮึ
เรามีเครื่องเทศ สอง อันนะครับที่จะใช้ด้วยกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือคิวมินนะครับ แล้วก็ปาปริก้านะครับวันนี้
โอเค
คิวมินคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นขมิ้น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่คิวมินจริงๆแล้วคือยี่หร่า
ไม่ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ครับโอเค กระทะนะครับ รอกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันนิดเดียวแล้วก็ลงอกไก่ตัวนี้อ่าเห็นไหมฮะควันขึ้นก็คือ first smoke มาแล้วนะครับ
ปรุง ค่ะ
ใส่ลงไป วางไปเลยนะครับ
โอเค
ปล่อยให้เขาติดแล้วก็เบาไฟ
ใช้ไฟประประมาณไหนอะคะ
นะครับ อันนี้คือเอากระทะร้อนไว้ก่อนแล้วก็ตัดไฟต่ำนะครับ
โอเค
พอลงไปแล้วก็ตัดไฟต่ำจริง
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ๆ แล้วการเพิ่มโปรตีนเนี่ยมันมันแล้วแล้วแต่เรานะครับ
เราเลือกได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วก็เราก็ลองมา match ดูว่า คืออกไก่เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นกลาง
ค่ะ อืมรสชาติเป็นกลาง
ใช่เป็นกลางก็มันเข้าได้กับแทบจะทุกอย่าง
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเมนูลดน้ำหนักนะคะ
นะครับ โอเค
เราเลือกเป็นไก่ก็ได้หรือเป็นปลาก็ได้ จะเป็นโปรตีน แต่ขอให้เป็นโปรตีนที่ไขมันต่ำหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นอกไก่เนี่ยไขมันเขาต่ำเพราะฉะนั้นเอามาใช้ได้ อย่าลืมเนาะสลัด
ใช่
ถ้าอยากให้มันอิ่มนาน เพิ่มคุณค่าเนี่ยเราเพิ่มโปรตีนได้นะคะ ใส่เนื้อสัตว์เนาะอย่าลืมเนาะ
ต่อไปที่ผมจะทำก็คือน้ำสลัดนะครับ
อืมค่ะ
ก็วันนี้เราใช้กระเทียมนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจริงๆแล้วอันเนี้ยเราเราจะสับครับวันนี้เราใช้เบอร์รี่นะครับเพราะฉะนั้นเบอร์รี่เนี่ยมันมีความเป็น ผลไม้สูงนะครับองค์ประกอบของรสชาติเปรี้ยวค่อนข้างมากมีรสชาติเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวไก่เนี่ยจะต้องมีรสชาติของความเค็มนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
เพื่อมีตัดองค์ประกอบใช่ครับเปรี้ยวหวานเค็มขม
โอเคเพื่อมาได้มา balance กัน อ๋อเยี่ยมเลยครบหมด
ครับ อ่าก็จะมีครบนะครับแล้ววันนี้เราเพิ่ม
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ รสชาติขึ้นมาอีกรสชาติหนึ่ง นั่นคือความเผ็ดร้อนนะครับด้วย
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้น้ำน้ำมัน olive oil นะครับแล้วก็มีทาบาสโกนะครับมีน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
พวกนี้จะเป็นหลักในการทำ dressing ของเราในวันนี้
ได้ค่ะ
นะครับโอเค
อืม
เริ่มต้น olive oil นะครับ แล้วก็วันนี้เรามีน้ำผึ้งครับ
นี่เป็นน้ำผึ้งอ่ามา balance ด้วยความหวาน นะคะ อันนี้เชฟใส่ประมาณเท่าไหร่ก่อนอันนี้หนึ่งก่อนเนาะ
หนึ่งครับ เราเริ่มเราเริ่มกันที่หนึ่งก่อนแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่พอหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนะครับโอเค
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
season เกลือพริกไทยนะครับ
สีเริ่มสวยละอืม
อ่าผมว่าอันเนี้ยได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปพักในตู้เย็นนะครับ
ค่ะ
สังเกตดูนะครับถ้าสมมติว่าตอนนี้เรายกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีน้ำติดออกมาด้วยเห็นไหมเอ่ย
ค่ะ
อย่าเพิ่งตัด ครับเอาเข้าไปเก็บในตู้เย็นใช่ให้ให้เขาเย็นนะครับเราค่อยตัดโอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปพักในตู้เย็นนะครับ
ให้มัน rest ก่อนโอเค ค่ะ พักไว้ก่อนเนาะโอเค
โอเค ครับก็เราไก่ไปแช่ตู้เย็นนะครับรอให้เขาเย็นแล้วก็ตอนนี้เราทำ
อ่ะ ดีค่ะ
dressing นะครับเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วตอนนี้เราก็แค่คนให้เขาเข้ากันอันนี้ไม่ต้องใช้วิสก็ได้นะครับเอาช้อนคนเฉยๆเลย
ค่ะ
อ่าโอเคทีนี้เราจะได้เป็น ถ้าภาษาทั่วไปเลยก็คือ dressing น้ำใสสลัดน้ำใสนะครับเดี๋ยวเราชิมดูว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับผมรู้สึกว่าโอเคอันนี้น่าจะไม่เปรี้ยวมากซึ่งดีแล้วเพราะอันนี้มันเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแต่หลักๆคือเราคนแค่ให้น้ำผึ้งเขาละลายเฉยๆถูกไหมให้มัน mix เฉยๆโอเค
ใช่ ใช่ครับให้มันเนี่ยครับมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพิ่มเกลือนิดหน่อย ตอนเนี้ยเราได้แบบนี้แล้วบางคนจะใช้แบบนี้เลยก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราลดน้ำหนักนะครับเราก็ใช้แบบนี้เลยวันนี้ผมมี
ค่ะ ค่ะ
extra นิดหนึ่ง ก็คือเจ้านี่นะครับอันนี้คือมัสคาโปนชีส
อ่าโอเค
คิดซะว่าเป็นนม ที่มีอยู่ในฟอร์มของของแข็ง
อืม โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นมันให้ความมันนะครับวันนี้เราเราจะใช้แต่เนื่องด้วยว่าเป็นอาหารลดน้ำหนักก็อย่าไปเยอะ
ค่ะ อือฮึ
นะครับอันนี้อันนี้คือน้อยแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วมันมีทางเลือกที่นอกจากมัสคาโปนีชีสไหมอะคะ
โยเกิร์ตครับ
โยเกิร์ตก็ได้อยู่ใช่ไหมคะอืมอันนี้ก็ทางเลือกที่ดีเนาะ
ใช่ครับโยเกิร์ต ครับ
ถ้าใครลดน้ำหนักอย่างที่เชฟว่านะถ้ามัสคาโปนีชีสใช่ไหมเขาก็จะมีตัวไขมันของเขาโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกโยเกิร์ตจะเป็นกรีกโยเกิร์ตได้ไหมอะคะ
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะหรือโยเกิร์ตไขมันต่ำอะไรก็ได้มาแทนก็ได้อยู่ อันนี้เราก็คนหรือวิสนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้มันให้มันแค่พอเข้ากันนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะตรงเนี้ยมันจะเป็น
อือฮึ
dressing ที่เราเอาไปราดนะครับ
ค่ะ เป็นน้ำข้นหน่อย
สิ่งที่แยกออกมาก็คือน้ำมันนะครับมันแตกตัวกับตัว
อืม
solid
ค่ะ
fat นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าถ้าในเราทำ
ค่ะ
pastry หรือเราทำขนมหรืออะไรเงี้ยมันจะดูว่าเฮ้ยครีมแตกแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรครับแล้วก็วันนี้เราเลือกใช้เบอร์รี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมกันโอเค
ค่ะ อืมน่าทานมากหลายแบบเลยอะ
คุณสมบัติของเบอร์รี่นี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าพูดถึงตระกูลเบอร์รี่อะค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น superfood
ครับ
เขามีคุณสมบัติเยอะมาก ตั้งแต่เรื่องความสวยงาม ผิวพรรณอ่อนวัย ผิวเปล่งปลั่ง จนกระทั่งเรื่องสุขภาพ หรือแม้แต่โรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือด ยังไม่รวมถึงการลดน้ำหนักอีก เบอร์รี่มันเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานน้อยมาก
อ๋อ
มีใยอาหารเยอะ ไอ้ใยอาหารเยอะเนี่ยบางชนิดในตระกูลเบอร์รี่เนี่ยช่วยคนที่เป็นโรคเบาหวานอีก เพราะว่ามันอิ่มนาน
อืม
มันช่วยทำให้น้ำตาลไม่ดูดซึมได้เร็ว ว่างั้นเหอะค่อยๆเพิ่มนะคุมน้ำตาลได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณประโยชน์ของเบอร์รี่เนี่ยคือพูดไปได้เรื่อยๆเสมอๆนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับคนลดน้ำหนักและจริงๆแล้วทุกๆคนทั่วไปเลย
ครับตอนนี้ที่เรามีใช้ในนี้ก็จะมีบลูเบอรี่นะครับ
ค่ะ
สตรอเบอรี่นะครับราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเราอันนี้เป็น
ค่ะ
wild rocket นะครับเดี๋ยวจะเด็ดต้องเด็ดนิดนึงเพราะว่าอันนี้มีก้านมาด้วยพืชที่ค่อนข้างบอบบางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่เราจะทำคือผมคงไม่คลุก dressing ไปเดี๋ยวจะเอา dressing ก็
โรยข้างบน
โรยข้างหน้าใช่
ดีค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่บอบบางมากๆที่อยู่ในเบอร์รี่ก็คือราสเบอร์รี่นะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้นะครับก็คือสำหรับผมเนี่ยมันจะมี ผักใบเขียวของไทยที่เรียกว่าพวก กวางตุ้ง นะครับ
อืม
เราเรียกกันว่าผักกาดพวกนั้นมันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างซ่าเผ็ดนะครับ ฝรั่งเขาจะเรียกบางคนเขาจะเรียกว่า Chinese mustard ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกเนาะไม่ได้จำกัดอยู่ที่เฉพาะ ตัว rocket อย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ เรียบร้อยนะครับเราได้ตรงนี้มาแล้ว
อืม
อย่างหนึ่งที่คนชอบลืมที่จะทำเกี่ยวกับผักสลัดก็คือเขาจะชอบไม่ season ผัก
อ๋อใช่ซักก็ไม่ค่อย
ผัก
season เนาะ
ต้อง season นะครับ
โอเคค่ะ
เกลือพริกไทยสำคัญมากหลายๆคนจะลืมตรงนี้ไป
ค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ dressing ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอเค
อืม
อ่าโอเคอันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูโปรตีนเรากันครับว่าโปรตีนเราเป็นยังไงบ้าง
อืมแล้วเอาไก่ไปแช่เย็นไว้อย่าลืมนะคะ
ใช่ครับ โอเคครับก็ตอนนี้ไก่เรานะครับเย็นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาหั่นนะครับแล้วก็คลุกกับเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นะครับโอเค
เย็นแล้วค่ะ ค่ะ แต่จริงๆไก่เนาะถ้าอย่างที่เชฟว่าว่าถ้าแห้งไปมันก็จะไม่อร่อยแล้วแข็ง
ใช่คน
เราต้องหาจุดกึ่งกลางพอดีพอดีอะ
คนมีปัญหากับอกไก่เพราะว่าใช้วิธีการปรุงอกไก่แบบ hardcore มากบางคนแบบต้มเอาอย่างเงี้ยครับมันมันยากมันเป็นวิธีการกะที่ยาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ให้อาจารย์ดมดูคิวมินนะครับกับปาปริก้าลองดมสองอย่างพร้อมกัน
อืมหอมมาก มันเป็นแบบใช่เวลาจริงๆปกติแล้วไอ้ตัวเครื่องเทศมันจะสองอันเนี้ยมันก็ใช้ด้วยกันค่อนข้างบ่อยถูกป่ะคะมันมาด้วยกันอะโดยปกติเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันเป็นมันเป็นคู่ขากัน
ค่ะแต่ปาปริก้าแบบนี้มันเป็นปาปริก้าที่แบบไม่เผ็ดถูกป่ะคะมันเป็น sweet ใช่ป่ะคะ
ครับ ไม่เผ็ดครับ ใช่ปาปริก้านี่ไม่เผ็ดอยู่ละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว ประกอบร่างแล้วก็เสิร์ฟได้เลย
เย้
เราจะคลุกกันแค่นี้แหละครับไม่ไม่ค่อยอยากจะคลุกมากกว่านี้ละเพราะว่า
ค่ะทำเบาๆถนอมถนอม
โอเค
เยี่ยมเลยค่ะ
ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสลัดนะครับเบอร์รี่กับ rocket แล้วก็อกไก่ปาปริก้านะครับทานคู่กับ
ค่ะ
dressing มัสคาโปนทาบาสโกครับ ครับก็เดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์ลองชิมดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาเลยนะคะ เผ็ดเผ็ดหอมหอม ขมขมหวานหวานเปรี้ยวๆครบ
เวลาเรากินโดนพวกเบอร์รี่เนี่ย ให้ความเปรี้ยว
ค่ะ
ลักษณะความเปรี้ยวเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆยำของประเทศเราเนี่ยแหละ
เหมือนเลยค่ะ
ครับ ความเผ็ดจากทาบาสโกนะครับ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนกินขนมละหลักการก็คือการวางรสชาติเปรี้ยวหวาน
ค่ะ
นะครับมีเผ็ดเข้ามาตัดนะครับมีขมเข้ามาช่วยนิดนึงออกมารสชาติกลมกล่อมครับ
แล้วได้คุณประโยชน์ดีมากด้วย
ครับในช่วงหน้าครับเรามี warm salad มานำเสนอหน้าตาจะเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะทำ warm salad กัน
อืมค่ะ
นะครับซึ่ง warm salad เนี่ยมันเป็นสลัดที่คนส่วนมากจะทำกับพวกพืชตระกูลหัวนะครับอย่างเช่นแครอทก็ดีนะครับบีทรูท warm salad อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกผักย่างทั้งหลายแหล่นะครับ
ก็คือมันต้องไปทำร้อนมาก่อนถือว่าคือต้องทำให้สุกก่อนมันเลยกลายเป็นที่มาของคำว่า
อืมแล้ว
warm ไหมอะ
แล้วเสิร์ฟอุ่นด้วย
โอเค
ครับ warm salad คือสลัดที่เสิร์ฟอุ่นอย่างเมื่อกี้เราก็เอาไก่ไปทำให้สุกไปทำให้ร้อนแต่เราเสิร์ฟเย็น
อืม ค่ะ อืม
ก็ไม่นับเป็น warm salad นะครับเพราะฉะนั้นจานนี้เราจะเสิร์ฟแบบอุ่นๆนะครับโอเควันนี้ที่เราเลือกมาจะเป็นพืชตระกูลฟักทองนะครับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า
อ่า
squash นะครับ
ค่ะ
squash เนี่ยมันจะมีหลายพันธุ์มากวันนี้ที่เราเห็นเกือบทั้งหมดในนี้เลยเป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงนะครับก็หนึ่งในนั้นจะเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยได้เห็นกันคือลูกหลังสุดที่อยู่ใกล้ๆอาจารย์นั่นแหละครับผมอันนั้นเรียกว่าสปาเกตตี้สควอชเวลาที่เราทำสุกแล้วนะครับลักษณะข้างในเนี่ยเป็นเส้นแบบสปาเกตตี้
มันถึงเป็นที่มาของคำว่าสปาเกตตี้
วิธีการทำผมจะอธิบายให้ฟังก็คือเราเจาะรูแทงเลยครับแทงแบบเนี้ยแทงให้ทะลุนะครับเสร็จแล้วจะทำให้สุกยังไงง่ายนิดเดียวเอาไปเข้าไมโครเวฟเลยครับ
แค่นั้นเลย
ใช่โยนเข้าไมโครเวฟเลยแต่ถ้าไม่เจาะนี่ระเบิดตุ้มถามว่าเข้าไฟแรงไฟต่ำยังไงเอากลางๆไว้ก่อน
ง่ายมาก ค่ะ
เปิดทุกๆสองนาทีนะครับลองดูใช่โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ไป
เช็คดูเขา เอาเลยค่ะลองดูเนาะ
เข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่ง โอเคเริ่มต้นนะครับอันนี้จะเป็น เขาเรียกฟักทองญี่ปุ่นแหละแต่ว่าเป็นไซส์เล็กนะครับวิธีการหั่นฟักทองเนี่ยหลายคนจะมีปัญหามากผมแนะนำว่าอย่างนี้คือแทงมีดลงไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เราค่อยดึงลง
อ่าฮะ
อ่า เนี่ยฮะเราหลักๆเลยก็คือแทงแทงป้าย
อ่าแล้วก็ปึ๊กลงมา
แล้วก็ ลง นะครับโอเค
ค่ะ
คร่าวๆนะครับ
ค่ะ
เหมือนกันลูกใหญ่ก็ทำเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
วันนี้เราน่าจะทำกันประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ผมไม่ค่อยชอบปอกเปลือกฟักทอง
อืม
ใช่ผมชอบใช้ฟักทองทั้งเปลือก
หมายความว่าปกติถ้าเชฟหมายความว่าเอาเวลาเอาไปอบอะคะหรือว่าเวลาเสิร์ฟเชฟ
อบก็ผมก็อบทั้งเปลือกใช่แล้วก็เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟทั้งเปลือกเลยเราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยระหว่างพืชตระกูล
ทั้งเปลือกอยู่แล้วค่ะ ก็ทั้งเปลือกกัน
ฟักทองกับสควอชอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ทานไม่ได้อันเนี้ยต้องเอาออก
เม็ด ตัวแกนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนฟักทองเนี่ยก็เป็นทางเลือกของผักที่บ้านเราก็มีค่อนข้างเยอะนะคะหาซื้อได้ง่ายแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีหลายรูปแบบด้วยอย่างเหมาะสมกับใครบ้างเนี่ยจริงๆทั่วแทบทุกคนจะทานฟักทองได้หมดแต่ว่าสิ่งที่เขามีเยอะก็คือตัวความที่ว่าสีเขาสวยใช่ไหมคะสีส้มอันนี้แหละเขาเรียกว่ามีบีตาแคโรทีนค่อนข้างเยอะซึ่งอันนี้ก็เป็นสารตั้งต้นของการสร้างวิตามิน
เรียบร้อย
เอ เอามาบำรุงสายตาของเรานะคะนี่หรือว่าฟักทองเนี่ยกากใยเยอะเพราะฉะนั้นก็ช่วยทำให้เราอิ่มนานได้ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ควบคุมน้ำหนักหรือพยายามจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอันนี้ก็ทานได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือ
อะไรเอ่
เซจครับอ่า
ยอ่าหอมมากค่ะ
ใบเสจนะครับเรา
ค่ะ
ใช้ควบคู่กับฟักทอง วันนี้เราจะทำฟักทองโดยการอบนะครับ ภาษาอังกฤษเขาก็จะบอกว่าเป็น roast pumpkin นะครับ
ค่ะ
ฟักทองชนิดต่างๆ น้ำมันนะครับ อย่าลืมเกลือพริกไทยนะครับเมื่อกี้เราใส่ใบเสจไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เกลือพริกไทย ความกรอบความไหม้มาจากไหน มาจากน้ำตาลนะครับ
อ่า
วันนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำผึ้ง
เพื่อให้มันเกิด caramelization
ถูกต้องครับ
กรอบ
เรียบร้อย
ๆอืม
แค่นี้เองครับง่ายมาก ให้เขาไม่ทับกันนะครับ ความร้อนกระจายได้อย่างทั่วถึง ความเอ่อความร้อนของเตาอบนะครับ เราตั้งอยู่ที่ สองร้อย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะกะเอาผมคิดว่าใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไม่เกิน
ไม่ได้นานมากเนาะค่อยหมั่นเช็คดูใช่ไหมคะ
ครับโอเค ใช่ครับ เราจะทำ dressing กันต่อครับทีนี้ผมตั้งน้ำไว้ตั้งแต่ต้นละนะครับ
ได้ค่ะ ใช่
เราจะเอากระเทียมลงไปต้มนะครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยว่าเราอยากได้รสชาติของกระเทียม แต่ไม่ต้องการให้มันแรงโดดเกินไป อาหารจานเนี้มันจะออกมานวลด้วยความที่มันมีน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ
มีฟักทองมันมีความหวาน
พัมกินอือฮึ
มีความนวลอยู่แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมันจะไม่เข้าพวก แล้วก็เราจะทำ dressing กันนะครับที่เรามีก็คือ
ค่ะ
น้ำเต้าหู้มีความนวล
ค่ะ
อะโวคาโดนะครับ แล้วก็กระเทียมตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็น้ำมันเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง หั่นสี่นะครับ แล้วก็ลอกเปลือก แทนที่จะใช้นมสดวันนี้เราเปลี่ยนมาใช้น้ำเต้าหู้แบบจืดแทน
อืมทำไมอะคะ
ได้ได้กลิ่นเรื่องเรื่องของกลิ่นด้วย กลิ่นของน้ำเต้าหู้มันเข้ากับฟักทอง
โอเค
ครับก็เลยเราวันนี้เราเลยใช้น้ำเต้าหู้
เยี่ยมเลยค่ะ แบบชนิดจืดเนาะ
จืดครับไม่มีน้ำตาลอ่าอันนี้รบกวนหน่อยครับ
ค่ะไม่มีน้ำตาล
จะได้เป็นครีมแบบนี้นะครับ
โอเค smooth as silk โอเคค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ข้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มน้ำเต้าหู้ลงไปอีก
อืม ค่ะ
ปรับเนื้อด้วยน้ำมันได้นิดหน่อย
ค่ะ
emulsify พริกไทยเล็กน้อยนะครับ โอเค ในจังหวะนี้เราจะไปดูตัวสปาเกตตี้สควอชจำได้ไหมฮะ ที่เราเอาเข้า
จ้า เราจะได้ดูว่ามันจะออกมาเป็นสปาเกตตี้ยังไง
ถูกต้อง อ่า โอเค สปาเกตตี้สควอชเดี๋ยวจะผ่าเพื่อช่วย
สุกเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค
อ่า อันนี้เรายังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นเม็ดเขาอยู่เราคว้านนี้ออก
ค่ะ
เอาส้อมขูดนะครับ มันจะออกมาเป็นเส้น
อืม
เห็นไหมเอ่ย
อ๋อโอเค จริงๆด้วย เป็นเส้นๆ
ครับ
ค่ะ texture ของเขาจะไม่เหมือนกับสควอชหรือฟักทองแบบอื่นอยู่
ใช่ สปาเกตตี้สควอชนะครับ เสร็จแล้วเราก็
ขูดเลย
เห็นไหม
เจ๋งอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
แปลกแปลก
ใช่ นี่ไง ออกมาแล้ว สปาเกตตี้สควอชของดีของเมืองไทยนะครับเนี่ย
เออ
บ้านเรามี เห็นไหม
แปลกมาก เพิ่งเคยเห็นวันนี้ค่ะสปาเกตตี้สควอชชื่อใหม่วันนี้เห็นครั้งแรกแถมได้เห็นรูปลักษณ์แล้วมันเป็นสปาเกตตี้เป็นเส้นเล็กๆจริงๆบางๆจริงๆนะคะอย่างที่เชฟว่าของไทยเรามีดีอยู่จริง
นี่ไง ครับอันนี้เป็นของโครงการหลวง
เนาะไปลองหาได้ ของโครงการหลวงเราเองนะคะ
อ่าอันนี้กระเทียมได้แล้ว
อ่าอันนี้ก็จะเริ่มใสอย่างที่เชฟว่าใช่ไหมคะปี
อันนี้กระเทียมได้แล้ว อ่าสีมันจะเปลี่ยนครับ
อ่าใช่มันเปลี่ยนนิดนึง มันใสอย่างที่ว่าอ่าฮะ
ใช่แล้วมันบวมๆขึ้นนะครับโอเคอันเนี้ยพอละสำหรับผมนะครับเดี๋ยวมันจะเสียความเป็นกระเทียมไป
ค่ะ
เราก็ตักใส่นี่เลย แล้วก็ ปั่นเลย โอเคตอนนี้ก็ตัวตัวอะโวคาโดครีมของเรานะครับ
น่าได้แล้วก็คือมันก็คือเนียนเนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอเค
ต่อมาสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะทำเอาตัวฟักทองออกนะครับ
อ่าที่เราอบเอาไว้ดูใช่ไหมคะว่าเราสุก
ใช่แล้ว
หรือยัง
ครับก็
สุกแล้ว
สุกแล้วนะครับใช่
เนาะนี่เช็คเฉยๆใช่ไหมคะว่านิ่มไหม
ถ้าเขาไม่สุกจะเป็นแบบนี้
อ่า
อันนี้คือติดขึ้นมาอย่างเงี้ยคือยังไม่สุกมากโอเคเยี่ยมต่อมาอันนี้เราจะพักไว้ก่อนนะครับเราจะทำมะเขือเทศครับ
ค่ะ เอ้ย
อ่าเราจะทานมะเขือเทศด้วยกันนะครับมะเขือเทศที่ผมจะทำคือ ย่างบนกระทะ เกลือนิดนึง
ค่ะ
นะครับซีซั่นของแล้วก็แปะมันลงไปเลย
อืม
ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับตัวนี้เราจะบรรจุตัว
ค่ะ
ครีมเราลงไปในถุงซิปล็อกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบีบเอา มะเขือเทศก็ได้แล้วฟักทองก็ได้แล้วนะครับ
ได้แล้ว ครบ
warm สลัดนะครับอันนี้ก็ยังร้อนอยู่ มะเขือเทศก็ร้อนนะครับสปาเกตตี้สควอชก็ร้อนนะครับ นี่เขาอบตัวเองจนเขาสุกเลย
ค่ะ
เราประกอบร่างเลยนะครับเริ่มต้น
ค่ะเริ่มตรงไหนก่อน
ด้วยพวกฟักทองพวกนี้นะครับเราก็จัดเรียงฟักทองก่อน เรียบร้อยครับนี่เป็น warm สลัดนะครับแล้วก็อะโวคาโดครีม
อือฮึ
กับสควอชนะครับแล้วก็ มะเขือเทศครับ
สีสันน่าทานมาก และอย่าสับสนนะคะ อันนี้ไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้เป็นสปาเกตตี้สควอช
อ่า ใช่ใช่เป็นเป็นฟักทองชนิดหนึ่งอะนะครับโอเคก็เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ลองชิมดูครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ต้องกินกับมะเขือเทศต้องกินกับมะเขือเทศ
อร่อยมากอ่ะอืมใส่ไปแล้วอ่ะ อธิบายไม่ถูกรสชาติอย่างที่เชฟว่ามันกลมกล่อมอ่ะ หอมหอมนวลๆ จริงๆไร้
แล้วก็มะเขือเทศเข้ามาช่วยตัดเรื่องของ อ่าความเปรี้ยว
ๆ ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการทำสลัดนะคะ เรามีทั้งสลัดเย็นและสลัดแบบ warm หรือสลัดอุ่นนั่นเองเนาะ
ครับ
ทั้งสองอย่างนี้เราก็เอานำมาใช้ทานเพื่อการลดน้ำหนักได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่เราสามารถทำได้
ครับ ครับ
แต่อย่าลืมนะคะ เพิ่มคุณค่าอาหารด้วยการเพิ่มโปรตีนอย่างในเมนูแรกเราได้โดยการใส่เนื้อไก่ มันก็จะทำให้เราอิ่มนานแล้วก็ได้โปรตีนที่เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ยังไงก็ลองเอาไปทำดูทั้งสองอย่างนี้
ครับผม
นะคะ
ครับก็ทั้งสองเมนูเสร็จเรียบร้อยไปแล้วในช่วงหน้าครับอาจารย์ต้นนะครับแล้วก็พี่บ๊วยยังมีเคล็ดลับการออกกำลังกายเหมือนกับทุกอาทิตย์มาฝากพวกเรานะครับจะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบไหนน่าสนใจยังไงติดตามชมในช่วงหน้าตอนนี้ผมกับอาจารย์ชาติต้องไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเรื่องราวของเราจะเป็นเรื่องของการเอาใจคนที่ต้องการลดความอ้วนโดยเฉพาะ ในสวนสาธารณะลดความอ้วนอย่างไรของฟรีและดีมีในโลกนี้